สวัสดีครับชาว Seed วันนี้ผมมีศิลปินนะฮะเป็นสาวน้อยน่ารักนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมากความสามารถมากๆนะครับหลายคนรู้จักกันดีสวัสดีครับเต้ยจรินทร์พรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวซี
ครับผมนะฮะ วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่แวะมาที่นี่แล้วก็มีอะไรมานำเสนอเรามีอะไรมาครับ
อ๋อใช่ เอ่อตอนนี้เต้ยเริ่มหันมาร้องเพลงบ้างแล้วค่ะ
อ๋อตอนก่อนอันนี้ก็ร้องบ้างร้องกับบาสเกตแบนด์
ใช่มีแบบไปจำแจมบ้าง
ก็มีใช่ไหม
แต่อันนี้คือเป็นแบบว่าเพลงซิงเกิลเดี่ยวเต็มๆของของตัวเองคนเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ ก็เป็น Single ล่าสุดจากอัลบั้ม Love Status นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งก่อนอันนี้ก็มีทั้งน้องพลับจุฑาพัฒน์นะฮะมีคุณนาวินต้า
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะมีทั้งโอ้โหเซนเดอะสตาร์มีอุงอิงชาชาเยอะแยะเลยคราวนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะมีหลายคนมากมีเต้ยด้วยค่ะ
น้องเต้ยนั่นเอง นะฮะน้องเต้ยมา Single ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าชอบที่เธอยิ้มมาค่ะ
อืมเพลงนี้เป็นแบบไหนสไตล์ไหน
มันเป็นเพลงฟังสบายๆค่ะคล้ายๆแบบออกแนวแบบบอสซ่านิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเนื้อหาเพลงก็เป็นแบบยิ้มยิ้มเป็นแบบเหมือน puppy love แบบอารมณ์
อืม ก็คือประกาศสงครามจะโค่นล้มลุลาแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่ใช่ โหไม่ไม่หนูไม่มีทางโค่นล้มเขาได้แน่นอน
ได้ก็ต้องแบบว่าแผ่วๆหน่อยลองให้แผ่วขึ้น
แน่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
โดนแน่โดนพี่นกเลยเดี๋ยวพี่ลุลากดปุ๊บหนึ่ง dislike ใน YouTube
โอ้
นะฮะเพลงนี้
ดูราคะหนูรักพี่
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงเพลงนี้ครับ
ก็เป็น
ใครแต่ง
เอ่อ เพลงอันนี้เป็นเพลงของ
ใครทำใคร produce
ที่ เป็น produce เสียงที่ควบคุมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หนูไม่ค่อยอ่าใช่
vocal director
vocal director คือหนูไม่ค่อยมาแนวทางแบบเข้าใจทางอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อ่าปกติจะอยู่แบบว่าแสดงหนังละครพิธีกรใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ พี่หมูโมซูเป็นคนคุมร้องค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
พี่หมูมูซูนั่นเอง
ใช่ก็จะเป็นแบบทางเหมือนเป็นพี่เอียดพี่ปอค่ะเขาเคยทำให้แบบหลายศิลปินหลายคนเคยทำให้พี่เบิร์ดทำให้พี่บีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อนะฮะก็เลยเป็นแล้วเป็นไงร้องยากไหมคราวนี้
อืม โหยยาก
ต้องร้องทั้งเพลง แบบว่าแม้แบบว่าก่อนนั้นอาจจะมีแบบเสียงลั่นลานิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนี้แต่งเพลงแล้วเป็นไงอ่ะเป็นยังไงครับ
<laughs> ก็ก็ก็สนุกดีค่ะแต่ว่าตอนที่อัดเสียงก็แบบก็ใช้เวลานิดนึงเหมือนกันเพราะว่าเพลงเต้ยมันร้องยากอ่ะพี่แบบมันขึ้นสูงมัน
นานไหม คิดไปเองหรือเปล่า
เอ้ยมันคีย์มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างงี้แต่แต่ถ้าฟังในเอ่อฟังในวิทยุได้ค่ะแต่อย่าให้ร้องสด
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะก็เห็นร้องสดในงานก็มีใน YouTube ผมเคยไปดูอยู่ก็ดีนะก็ร้องได้อยู่
มันมีมันมีตอนแรกมันมีสองอันมันมีอันเพี้ยนอันหนึ่งคือแบบอันที่แบบเหมือนงานจริง
อ่าอ่า อะไรว่าเช็คเช็คดูเช็คดู
<laughs> ก็มีคนมาโพสให้ดูไงมันเป็นงานจริงแล้วคือวันนั้นเนี่ยเต้ยขึ้นไปแล้วเต้ยร้องเพี้ยนพอเพี้ยนตั้งแต่ต้นใช่ป่ะคะมันเลยเพี้ยนยาวเลยแล้วคราวนี้ก็แบบจับไม่ถูกคือมั่วเพี้ยนไปหมดเลยอะ
อ๋อ อืม ครับ อืม เกิดขึ้นได้ก็เราเก่งอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอก
เออหนูเก่งก็อย่างเงี้ยคือตั้งใจวันนั้นตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นไง
เออ อืม <laughs> ตั้งใจเพี้ยนใช่ไหม
อืมความจริงเป็นคนร้องร้องต้องคีย์ทุกอย่าง
<laughs> แต่ว่าดนตรีมันเพี้ยน backing track มันเพี้ยนนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็อยากให้คุณเต้ยนะครับฝากถึงผลงานด้วยนะครับแล้วก็ตัวซิงเกิลซิงเกิลนี้ครับ
ค่ะ ได้ ค่ะก็ตอนนี้เอ่อ เอ็ม วี เพลงค่ะเดี๋ยวจะปล่อยในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ สิบเก้าค่ะใช่ไหมคะพรุ่งนี้วันที่สิบเก้า
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าหลงวันหลงคืนนะฮะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้วันที่สิบเก้าค่ะก็จะปล่อยเอ่อซิงเป็น เอ็ม วีออกมาแล้วใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้
มิวสิกวิดีโอ ถ่ายที่ไหนอะ
ถ่ายที่ตรงแถวเอ่ออยุธยาตอนนี้ว่ายน้ำ
อยุธยา <laughs> ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไม่ใช่ ถ่ายที่เอกมัยค่ะเป็นเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เอกมัยน่ารักดีแล้วก็เอ่อ
อ๋อ อ๋อครับ
เพลงตอนนี้ปล่อยแล้วแล้วก็อัลบั้มวางแล้วค่ะก็โหลดได้ดอกจันหนึ่งสองสามห้าสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับ เออแปลกแปลกมันรู้สึกแปลกมันที่ต้องมานั่งบอกลิงก์ดาวน์โหลด
มีเรามีรหัสของตัวเองแล้วนะ
<laughs> จากปกติแล้วผลงานด้านอื่นนะครับมีอะไรให้ติดตามบ้างจะมีหนังเรื่องใหม่มีอะไรไหม
ก็มี อ่าตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะสามหนุ่มเนื้อทองทางช่องสาม
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีภาอาจจะมีงานภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าคงต้องอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ลองติดตามดู
ได้ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณเต้ยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย